ประวัติความเป็นมาของรองเท้าผ้าใบ จากสนามกีฬาสู่แฟชั่นสตรีท รองเท้าผ้าใบหรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อสนีกเกอร์นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่รองเท้าที่ใส่สบายแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และแฟชั่นที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยวันนี้ เราจะย้อนกลับไปดูประวัติความเป็นมาของรองเท้าผ้าใบกันว่า มันเดินทางมาไกลขนาดไหนจนกลายมาเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้ในตู้เสื้อผ้าของใครหลายคน จุดเริ่มต้นของรองเท้าผ้าใบ ยุคแรกเริ่ม รองเท้าผ้าใบในยุคแรกเริ่มถูกออกแบบมา เพื่อใช้ในการเล่นกีฬา โดยเฉพาะกีฬาเทนนิส และโครเก้วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าใบและยางซึ่งเป็นวัสดุที่เบาและยืดหยุ่นทำให้เคลื่อนไหวได้สะดวก การพัฒนายาง จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้รองเท้าผ้าใบได้รับความนิยมมากขึ้นคือการคิดค้นวิธีการแปรรูปยางของชาลส์กูดยีร์ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ทำให้ยางมีความแข็งแรงและยืดหยุ่นมากขึ้น จึงนำมาใช้ทำพื้นรองเท้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยุคสงครามโลก ในช่วงสงครามโลกรองเท้าผ้าใบถูกนำมาใช้เป็นรองเท้าสำหรับทหารเนื่องจากมีน้ำหนักเบา และเหมาะสำหรับการเคลื่อนไหวในพื้นที่ที่ขรุขระ หลังสงครามโลก หลังจากสงครามโลกรองเท้าผ้าใบได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหมู่เยาวชน โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาแบรนด์รองเท้าผ้าใบชื่อดังหลายแบรนด์เริ่มก่อตั้งขึ้นเช่น Converse Keds และ Adidas รองเท้าผ้าใบและวัฒนธรรมป๊อป ยุค ห้าสิบถึงหกสิบ รองเท้าผ้าใบกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมวัยรุ่น โดยเฉพาะกลุ่มนักดนตรีร็อกแอนด์โรล เช่น Chuck Taylor All Star ของ Converse ที่เป็นรองเท้าคู่ใจของชัคเทเลอร์นักบาสเกตบอลชื่อดัง ยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ รองเท้าผ้าใบเข้ามามีบทบาทสำคัญในวงการฮิปฮอปและบาสเกตบอล ทำให้เกิดแบรนด์รองเท้าผ้าใบใหม่ๆขึ้นมาเช่นไนคีและรีบอก ยุค เก้าสิบ รองเท้าผ้าใบกลายเป็นแฟชั่นไอเทมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่วัยรุ่นทั่วโลกมีการออกแบบรองเท้าผ้าใบที่มีสีสันและลวดลายที่หลากหลายมากขึ้น รองเท้าผ้าใบในปัจจุบัน ในปัจจุบันรองเท้าผ้าใบไม่ใช่แค่เพียงรองเท้าสำหรับเล่นกีฬาอีกต่อไปแต่กลายเป็นแฟชั่นไอเทมที่สามารถนำมา mix and match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายสไตล์มีการออกแบบรองเท้าผ้าใบที่ร่วมมือกับแบรนด์แฟชั่นชั้นสูงทำให้รองเท้าผ้าใบมีราคาสูงขึ้น และกลายเป็นสินค้าที่สะสมกัน ประวัติความเป็นมาของรองเท้าผ้าใบแสดงให้เห็นว่ารองเท้าผ้าใบไม่ได้เป็นเพียงแค่รองเท้าที่ใส่สบายแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และแฟชั่นที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยรองเท้าผ้าใบได้สะท้อนให้เห็นถึงไลฟ์สไตล์และความสนใจของผู้คนในแต่ละยุคสมัย และยังคงเป็นไอเทมที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน